สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของซอนเฮืองมินกันดีกว่านะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นนักเตะเอเชียที่เก่งที่สุดเลย ก็คงจะไม่มีใครปฏิเสธคำนี้ออกมาถูกไหมล่ะครับ ดีกรีเขาคนนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับผมเพราะว่าเขาคนนี้เองอะเป็นดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วด้วย แถมยังเป็นดาวซันโวร่วมกับตัวของซาร่า แต่เขาเนี่ยเป็นดาวซันโวที่ไม่มีจุดโทษเลยนะครับ ยิงเองล้วนๆเลยนะ ไม่ต้องแบบใช้จุดโทษมาเพิ่มประตูเลย ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ยิงไปถึง ยี่สิบสาม ประตู แต่พอมาในฤดูกาลนี้เนี่ย ณ ตอนนี้เองอ่ะก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วถูกไหมล่ะครับ แต่กลับฟอร์มไม่เปรี้ยงป้างเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้เองเนี่ย ซอนเฮืองมินยิงไปเพียง สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์เท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์ของเขาเป็นอย่างมากเลย เพราะหากย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไป ยี่สิบสาม ถูกไหม ก่อนหน้านี้ก็ยิงไป สิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสี่ คือแบบยิงเยอะหลักสิบขึ้นหมดเลยอะแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยดูจะมีโอกาสยิงไม่ถึง สิบ ลูกด้วยซ้ำเพิ่งยิงไป สี่ ลูกเองนะครับ แล้วก็ถ้าเค้นฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ฟอร์มไม่ได้แบบดีเหมือนก่อนแล้ว ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเปรี้ยงป้างเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยณตอนนี้ซอนเองเนี่ยก็อายุ สามสิบ เข้าไปแล้วนะครับ แต่การรักษาดูแลร่างกายของเขาเนี่ยถ้าให้ดูกันจริงๆอ่ะสภาพร่างกายก็ยังไหวอยู่ชิวๆเลย แต่ทีนี้เองมันมีปัจจัยอะไรกันนะครับที่ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยแบบฟอร์มตกลงมาแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยแบบไม่ได้เล่นได้ดีเหมือนฤดูกาลที่แล้วคำตอบเนี่ยมันคงมีหลายปัจจัยนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ฟอร์มเปรี้ยงป้างตั้งแต่เปิดฤดูกาลแล้ว แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมในระหว่างช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดศึกฟุตบอลโลกมันได้เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุกับเขาขึ้น ในขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นต้องเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงเดือนพฤศจิกาตัวของซอนเฮืองมินก็ได้รับอาการบาดเจ็บเบ้าตาร้าวนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยทำให้เขาเกือบที่จะพลาดฟุตบอลโลกแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปเล่นฟุตบอลโลกได้ทันเวลาพอดี แต่อาการบาดเจ็บก็ไม่ได้รักษาได้หาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกทำให้เขาเนี่ยต้องใส่หน้ากากลงเล่นนะครับผมกลายเป็นแบทแมนกันเลยทีเดียวนะครับและในช่วงที่ใส่หน้ากากลงเล่นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มในช่วงนั้นก็ไม่ได้ดีเลย และอย่างในเกมที่สเปอร์เนี่ยได้แพ้แอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ เนี่ยนะครับซอนเองก็โมโหมากๆ และมีการถอดหน้ากากออกมาแบบโคตรจะไม่สบอารมณ์เลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าเขาไม่อยากใส่หน้ากากครับและเขาก็ได้พูดออกมานะครับผมว่าการใส่หน้ากากเนี่ยมันทำให้การเล่นของเขาเปลี่ยนไปนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะยังมองเห็นได้อยู่ แต่มันก็ทำให้การมองเห็นเนี่ยไม่ถนัดนะครับผมในบางจังหวะที่บอลกำลังเข้ามาหรือในบางมุมเนี่ยก็จะไม่เห็นได้นะครับและทำให้เขาเนี่ยเสียโอกาสไป หรือยังจังหวะในเกมวิลล่าเนี่ยมีจังหวะหนึ่งที่เขาได้บอลมาแล้วเสียบอลไปอ่ะเพราะมันมองไม่เห็นเนี่ยมันเลยพลาดท่านะครับทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยแบบเสียอารมณ์สุดๆไปเลยนะครับตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมก็ได้รับ choice มานะว่าจะให้ใส่หน้ากากต่อก็ได้หรือไม่ใส่แล้วก็ได้ แต่ตัวของเขาอ่ะเพิ่งผ่าตัดมาเพียง เจ็ด สัปดาห์เท่านั้นเอง มันก็ยังมีความเสี่ยงสูงมากอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุมีใครมากระแทกหน้าเนี่ยอาจจะได้รับอาการบาดเจ็บที่รุนแรงยิ่งกว่านี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเลย แล้วก็คงได้สาเหตุหนึ่งมาแล้วนะว่าทำไมซอนฮึงมินในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่บาดเจ็บเนี่ยฟอร์มถึงยังไม่กลับมาดีสักที คืออันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าฟอร์มเนี่ยก็ไม่ดีสะดุดมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกไหมแต่ก็พอจะกลับมาได้บ้างเป็นบางนัดนะครับผมแต่พอมาใส่หน้ากากเนี่ยก็ทำให้การที่ฟอร์มจะกลับมาดีอ่ะยิ่งยากขึ้นเข้าไปใหญ่เลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ถ่วงรั้งฟอร์มสุดยอดของนักเตะชาวเกาหลีคนนี้เอาไว้ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาอะไรครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ